ค่ำคืนในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีศาลยุติธรรมเก่าแก่ ตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนใหญ่ ตัวอาคารสูงสองชั้น ก่อด้วยอิฐสีเทาหม่น หลังคากระเบื้องที่กาลเวลาทำให้หมองคล้ำ และมีคราบตะไคร่เกาะแน่น ทุกค่ำคืนหลังศาลปิดทำการ ผู้คนในละแวกนั้นเล่าขานกันว่า เมื่อเดินผ่านหน้าศาลจะได้ยินเสียงลมหวีดหวิว ราวกับมีคนกระซิบอยู่ในโถงใหญ่ที่มืดมิด บางคนยังได้ยินเสียงค้อนพิพากษาตี ปัง ปัง ดังสะท้อนออกมา ทั้งที่ภายในว่างเปล่า เรื่องเล่าต้นตอของความสยองนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ท่านผู้พิพากษาวิชัย ชายผู้มีชื่อเสียงในวงการกฎหมาย แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความลับดำมืด ในวันพิพากษาคดีหนึ่งที่เกี่ยวพันกับนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพล วิชัยได้รับเงินก้อนโต เพื่อให้ตัดสินเข้าข้างผู้มีอำนาจนั้นคำพิพากษาจึงออกมาไม่เป็นธรรม ผู้บริสุทธิ์ถูกจำคุกตลอดชีวิต ครอบครัวของผู้ต้องหาแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ความโกรธแค้นของผู้คนปะทุราวกับไฟที่ลุกลาม ไม่กี่เดือนต่อมา ในคืนที่ฝนเทลงมาอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่วิชัยขับรถกลับจากงานเลี้ยงหรูหรา เสียงปืนก็ดังก้องกลางความมืด ปัง ปัง กระสุนสองนัดฝังเข้าที่อกและศีรษะ เขาสิ้นลมคาที่นั่งคนขับ เลือดไหลนองเต็มพวงมาลัย หลังงานศพผ่านไปศาลที่วิชัยเคยนั่งตัดสินกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยามค่ำคืน เจ้าหน้าที่รักษาการเริ่มพบสิ่งประหลาด พวกเขาเล่าว่า บนบัลลังก์พิพากษา ที่นั่งสูงสง่าใต้ตราพระมหาพิชัยมงกุฎจะปรากฏร่างชายในครุยสีดำ หน้าตาซีดเสียว ดวงตาโตกลมเบิกกว้างเหมือนคนตื่นตลอดเวลา ลิ้นยาวแดงฉานโผล่พาดออกมาถึงคาง สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและสำนึกผิด แต่กลับมองจ้องผู้ที่เหลืออยู่ ราวจะบอกเล่าความลับบางอย่าง ทุกครั้งที่มีคดีใหญ่ขึ้นศาลในยามเช้า ผู้คนบางราย ไม่ว่าทนายหรือจำเลย จะเห็นเงาเลือนรางของเขา นั่งก้มหน้าอยู่ตรงบัลลังก์เดียวกับผู้พิพากษาปัจจุบัน และบางครั้งเมื่อค้อนพิพากษาตีลงในความเงียบ เสียงสะท้อนจะคล้ายเสียงครางต่ำๆให้เป็นธรรม ให้เป็นธรรม หลายคนเชื่อว่า วิญญาณของผู้พิพากษาวิชัย ไม่อาจไปสู่สุคติได้ เพราะกรรมจากการพิพากษาอย่างไม่เป็นธรรมและรับสินบน เขาจึงถูกกักให้เฝ้าศาลแห่งนี้ เพื่อเป็นคำเตือนแก่ทุกคนที่เดินเข้ามา ว่าความยุติธรรมไม่อาจซื้อได้ด้วยเงินทอง และการตัดสินชะตาคนหนึ่ง อาจย้อนกลับมาลงโทษตนเองในที่สุด